รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัตโต
วันนี้ตู้ไฟเบอร์หลังเบาะครับผมรีวิวให้นิดนึงครับผม
นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ
เสียงกลางเฟสปลั๊กตัวเดิมครับผม
ภวันตุเม
ตัวเก่งของเราเลย
สาธุ
แหลมจานออดิโอคอร์ส
สาธุ
คาร์ดีออดิโอคอร์สนะครับผม 10 นิ้วตู้ไฟเบอร์ครับหลังเบาะครับ ดอกเป็นออดิโอคอร์ส10 นิ้ว 175 ตัวท็อปอะครับผม 4 channel top point ส่วนปีก็เป็นปีตลาดทั่วไปครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
Revo หลังเบาะครับเรียบร้อยครับผมพร้อมส่งงาน
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
แบบไม่ขยับเบาะครับผมตู้ไฟเบอร์ครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
โอเคครับผมรีวิวกันไปเท่านี้ครับผมส่งงานลูกค้าก่อนครับ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย